สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องครอบครัวสายลุยนะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำตำกล้วยกันนะคะ
ค่ะ เครื่องปรุงก็มีตามนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะมีปลาร้าปลาร้าต้องเป็นปลาร้าแบบนี้เป็นตอนๆอร่อยค่ะ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็ พริกแห้งกระเทียม อันนี้คือน้ำมะขามเปียกนะคะ คุณแม่ละลายกับน้ำอุ่นแล้วก็น้ำตาลแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำเลย นะคะแล้วก็มาหั่นกล้วยนะคะ อันนี้ตำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แผ่นกล้องลูกจ้ะ เสร็จแล้วก็หั่นกล้วยสับลงไปนะคะ คุณแม่ไม่ปอกเปลือกนะชอบใส่เปลือกลงไปด้วย แล้วก็โขลกกล้วยนะคะให้ละเอียด อย่าลืมใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ ตะไคร้แล้วก็โขลกเลยนะคะตะไคร้ใส่ลงโขลก ตามด้วยมะยมนะคะ ตัดฝาดนะ โขลก ให้มันแตก
ใส่มะเขือค่ะ
ใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่เม็ดด้วยอร่อย ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ ขามนะคะ ใส่ชูรสนะคะ ใส่แค่นี้เองนะ ไปด้วย
ใส่ปลาร้าเลยจ้า
ตอนเอาไว้ใส่ทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวเราโขลกเดี๋ยวก้างมันจะติดคอ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติดูก่อน ขออนุญาตใช้มือนะคะ พอดีหรือเปล่า เสร็จแล้ว ค่ะใส่ตอนปลาร้าลงไปแล้วก็คลุกเคล้าเบาๆนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะตำกล้วยแซ่บๆฝีมือคุณแม่ค่ะ